ออสเตรเลียเตรียมร่างกฎหมาย ห้ามให้เด็กและเยาวชนใช้งานโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มในทุกกรณี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ Social Media Platform โดยทางรัฐสภาออสเตรเลียก็ได้เตรียมพิจารณาร่างกฎหมายให้เด็กๆเลิกเล่นโซเชียลมีเดียภายในสิ้นปีนี้ โดยก่อนหน้านี้นะครับไม่ได้เสนอว่าเกณฑ์อายุขั้นต่ำจะอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ จนกว่าจะมีการทดลองใช้เทคโนโลยียืนยันตัวตนโดยก่อนหน้านี้นะครับ มีการยืนยันว่าร่างกฎหมายใหม่ของออสเตรเลียเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ไม่รวมถึงข้อตกลงการยกเว้นตามกฎหมาย ซึ่งเยาวชนที่ใช้โซเชียลมีเดียอยู่แล้วจะไม่ได้รับการยกเว้น และไม่อนุญาตให้มีข้อยกเว้นตามกฎหมาย เนื่องจากความยินยอมของผู้ปกครอง ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้มีการประกาศตัวเลขของอายุขั้นต่ำแล้ว ซึ่งอยู่ที่ สิบหก ปี และหลังจากที่รัฐบาลเสนอกฎหมายนี้ หากกฎหมายผ่านการลงมติคาดว่าจะมีผลในอีก หนึ่ง ปีข้างหน้า ส่วนประเด็นที่ทางออสเตรเลียนะครับผุดกฎหมายนี้ขึ้นมา และมีการกำหนดกฎเกณฑ์ช่วงอายุในการใช้งานโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม โดยก่อนหน้านี้นะครับ มีเงื่อนไขห้ามผู้ใช้งานอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีอยู่แล้ว แต่หากยังเป็นเยาวชนต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ปกครองก่อน และมีเรื่องของการให้ผู้ปกครองนะครับควบคุมการใช้งานโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของเด็ก โดยเล็งเห็นว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับมีผลเสียต่อสุขภาพจิตของเยาวชน แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสื่อสารนะครับก็ยอมรับว่าโซเชียลมีเดียมีประโยชน์มากต่อเยาวชนเช่นเดียวกัน และสำหรับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่รวมอยู่ในกฎหมายนี้นะครับ จะมี Instagram TikTok Facebook X และ YouTube ซึ่งบางแอปพลิเคชันหรือว่าบางแพลตฟอร์มนะครับ จะได้รับการยกเว้นสำหรับการพัฒนาบริการเวอร์ชั่นที่เหมาะสมกับอายุ และปลอดภัยต่อสุขภาพจิตมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทาง Meta ที่เป็นบริษัทแม่ของทาง Facebook และ Instagram ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้านต่อร่างกฎหมายนี้ โดยอ้างผลสำรวจจากผู้ปกครองในออสเตรเลียพบว่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าการใช้งานโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของเยาวชนเพื่อการติดต่อกันนั้นเป็นประโยชน์ แต่ที่ต้องการคือพวกเขาต้องสามารถควบคุมการใช้งานของเด็กได้ ไม่ใช่วิธีการห้ามใช้แบบร่างกฎหมายนี้และส่วนตัวนะครับก็มองว่าสำหรับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มส่วนที่น่ากลัวนะครับนั่นก็คือการยิงโฆษณาจากมิจฉาชีพ รวมถึงการใช้การฉ้อโกงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็ไม่เคยสำรวจเช่นกันนะครับว่า เยาวชนอายุเท่าไหร่นะครับจะแยกไม่ออกแล้วยิ่งหลังๆเนี่ยมีเรื่องของการใช้ เอ ไอ ปลอมแปลงใบหน้านะครับ ทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้น ซึ่งระบบการป้องกันในส่วนนี้ของแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ก็ยังทำได้ไม่ดีพอ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is change the world กับเรา NEOTECH Thailand.